มาดูดวงชะตาของชาว สิบสอง ราศีในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มที่ชาวราศีเมษก่อนนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยเดือนหน้านะคะ พระราหูก็ยังคง ทับลักษณ์อยู่ ดาวพฤหัสบดีก็ยังตกวินาศอยู่นะคะ ดาวเสาร์ก็ยังอยู่ที่เรือนกัมมะอยู่ แล้วก็จะมีดาวอาทิตย์จรมะเร็งลัคนา เป็นเดือนที่โดดเด่นในเรื่องการงานนะคะ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกียรติยศชื่อเสียง การงานดีทีเดียวนะคะ แต่ต้องระวังศัตรูนะคะ เพราะว่ามีดาวพุธกับดาวศุกร์ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในมุมที่เป็นอริกับวินาศนะคะ ไม่ค่อยดีจะมีศัตรูแทงข้างหลังหรือว่าอิจฉาริษยาหมั่นไส้นะคะ ควรจะระมัดระวังตนเองนะคะ ระมัดระวังวาจาคำพูด การสื่อสารอย่าอย่าพูดอะไรที่มันก่อให้เกิดศัตรูนะคะ อย่าทำอะไรที่ก่อให้เกิดศัตรู พยายาม อยู่นิ่งๆทำงานอย่างตั้งใจไป เพราะว่างานมีความสำเร็จนะคะ แล้วเดือนนี้มีเดือนเป็นเดือนที่มีเกณฑ์จะไปพบเพื่อนฝูงเยอะด้วย เพราะว่าดาวอังคารดาวประจำตัวเนี่ยนะคะ ไปอยู่เรือนสหัชชะ ช่วงนี้สุขภาพจะดีขึ้นด้วย เพราะว่าดาวอังคารออกจากเรือนที่มีมฤตยูที่ราศีพฤษภไปแล้วนะคะ สุขภาพจะดีขึ้นอุบัติเหตุก็จะไม่มีแล้วปลอดภัยนะคะ มาดูที่ราศีพฤษภบ้างนะคะ มฤตยูเข้าช่วงนี้คุณจะเซนส์แรง มันจะเป็นอย่างนี้ไปนานอีกประมาณเจ็ดปีเลยนะคะ ถ้าเรียนโหราศาสตร์ได้จะดีมาก ในเรือนลาภะมีดาวพฤหัสบดีมีโชคลาภ มีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่ เซนส์ของคุณเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้คุณเกิดโชคลาภใหญ่นะคะ ในเรือน เอ่อ บริวารมีพุธกับศุกร์ด้วยนะคะ ไปเล็งกับพฤหัสบดีที่ลาภะด้วย ได้โชคลาภจากบริวารนะคะ ในเรือนการเงินเนี่ยมีดาววินาศเข้ามาลอยด้วย มีเกณฑ์ได้เงินจากแดนไกลนะคะ ราศีพฤษภเนี่ยค่อนข้างโชคดีในเรื่อง การเงินทีเดียวนะคะ ส่วนดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรในเรือนสุภะ ทำอะไรก็สำเร็จนะคะ แม้งานนั้นมันจะยากแค่ไหนก็ทำสำเร็จ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องงานทีเดียวนะคะ มีพระเกศอยู่ในเรือนมรณะ ให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านด้วยนะคะ ใน ในที่ที่เราไปที่ที่ทำงาน เพราะว่าท่านจะได้คุ้มครองค่ะ มาดูที่ราศีมิถุนนะคะ มีดาวอังคารจากเรือนลาภะมาทับลัคนานะคะ มีโชคลาภ ดาวพฤหัสบดีนะคะ อยู่ที่เรือนกัมมะ มีเกณฑ์นะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับการโปรโมทจากเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ ดาวประจำตัวเป็นมหาอุดนะคะ จะร่ำรวยขึ้นฐานะการงานดีขึ้น ดาวประจำตัวเนี่ยไปเจอดาวศุกร์ด้วยนะคะ จะมีความสุขทางใจนะคะ ในด้านความรักก็ดีทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดรักใครชอบใครเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จ มีพระเกศเล็งรักอาจจะมีเพศที่สามหรือคนต่างชาติมาชอบนะคะ ดาวเสาร์อยู่ในเรือนมรณะนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้รับมรดก ได้เงินจากความตายด้วย ราศีกรกฎนะคะ ดาวอังคารเนี่ยมาจากเรือนกรรมะไปวินาศ มีเกณฑ์ได้งานในแดนไกลหรือว่าต่างประเทศนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกลเกี่ยวกับเรื่องงาน ในเรื่องเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์มาก มีคนมารุมชอบเยอะทีเดียวเพราะเสาร์ซึ่งเป็นปัตตานีเป็นเกษตรเล็งลักอยู่นะคะ ดาวพุธกับดาวศุกร์นะคะ ก็อยู่ในมุมที่ตรีโกณ ดาวศุกร์ยังได้ปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์ มีคนรักชอบเยอะนะคะ มีเกณฑ์จะเดินทางไกลด้วย ให้ระวังโดนพลังลบหรือว่าคุณไสยเล่นงาน เพราะว่ามีพระเกศนะคะ อยู่ในเรือนอริ ที่เรือนพันธุมีอาทิตย์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านรถยนต์อสังหาริมทรัพย์หรือได้มรดกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนที่มีชื่อเสียงนะคะ คนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีมาเยี่ยมที่บ้านด้วย ราศีสิงห์นะคะ เป็นคนที่โชคดีเรื่องเงินมากในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยไปอยู่ในเรือนการเงินเป็นคู่ธาตุ ดาวพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภะ ได้ตำแหน่งมหาอุดมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่นะคะ จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีและเศรษฐีนี ดาวอังคารเนี่ยก็ไปอยู่เรือนลาภะมีโชคลาภด้วยนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนมรณะมีเกณฑ์ได้มรดกด้วย ดาวเสาร์อยู่อรินะคะ ศัตรูก็จะ อิจฉาหมั่นไส้นะคะ ก็ไม่ต้องไปสนใจแผ่เมตตาไปนะคะ มีพระเกศอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้บุตรได้บริวารนะคะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์โดย บุตรที่ได้นั้นมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เราได้รับมาเนี่ย เป็นสัตว์เลี้ยงที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้มานะคะ ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนสหัชชะจะมี connection กับคนที่มีชื่อเสียงติดต่องานเข้ามาค่ะ เอ่อราศีกันย์ดาวพุธกับดาวศุกร์ทับลัคนะคะ ดาวพฤหัสบดีเล็งลัคโดยดาวพุธเป็นดาวประจำตัว ราศีกันย์เดือนนี้ดวงดีมากนะคะ มีพลังชีวิตสูงมาก ทำอะไรก็มือขึ้นประสบความสำเร็จไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการงานการเงินความรัก perfect สุขภาพแข็งแรงนะคะ อริศัตรูก็มีอันเป็นไปหนี้สินก็หมดไปนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะ ไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะคะ บริวารอาจจะทำให้หนักใจอยู่บ้าง แต่ว่าก็ไม่มากจนเกินไปดวงชะตาของท่านยังดีอยู่นะคะ พระเกศเข้ามาในเรือนพันธุ จะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาในบ้านนะคะ หรือว่าถ้าที่บ้านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว อย่าลืมไหว้บูชาให้ดีๆนะคะ แล้วก็ ดาวอังคารเข้ามาในเรือนกัมมะเนี่ย มีเกณฑ์ว่าจะมีงานใหม่เข้ามานะคะ เป็นงานที่จากแดนไกลจากต่างประเทศหรือต่างแดนนะคะ ราศีตุลค่ะ ดาวอาทิตย์ทับลัคพระราหูเล็งลัคนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ คุณจะมีคนมาชื่นชอบมากมายทีเดียวนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนพันธุเป็นเกษตร มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถยนต์ใหม่ได้ที่ดินได้มรดกนะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวปัตตนิและภพการเงินไปอยู่ในเรือนสุภะนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินนะคะ ได้เงินก้อนโตทีเดียวจากการทำงานหรือจากงานที่หุ้นส่วนกับ คู่ครองหรือว่าคนอื่นที่เป็นหุ้นส่วนทำนะคะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต มีเกณฑ์ว่านะคะ จะมีมีเพื่อนชวนไปทำบุญด้วยมีพระเกศเข้ามาในเรือนสหัชชะ ดาวพุธกับศุกร์อยู่ในเรือนวินาศเล็งกับพฤหัสบดี ในเรือนอริมีคนจ้องทำร้ายลับๆนะคะ ให้ระมัดระวังตัวให้ดีๆค่ะ ราศีพิจิกมฤตยูเล็งลักนะคะ ระวังคู่ครองคนรักเจ็บป่วย มีเรื่องเศร้าโศกเสียใจและดาวประจำตัวเข้าไปในเรือนมรณะด้วย ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องเครียดอย่าไปคิดสั้นฆ่าตัวตายนะคะ ให้มีพลังใจในชีวิตต่อไป ถ้ามีอะไรก็โทรมาหาอาจารย์ได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า สอง หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า นะคะ ถ้าเครียดนะคะ อย่าเพิ่งฆ่าตัวตาย มีคนที่เขาพร้อมจะให้กำลังใจคุณอยู่นะคะ ดาวพุธกับศุกร์อยู่ในเรือนลาภะนะคะ จะมีโชคลาภจากเพื่อนฝูงนะคะ จากคนรัก ยังมีโชคลาภมีสิ่งดีๆนะคะ จะมีความสุขทางใจ มีเพื่อน มีคนรักให้กำลังใจ มีเงินมีทองเข้ามานะคะ พระเกศอยู่ในเรือนการเงิน ถ้าไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องเงินจะได้นะคะ ดาวเสาร์อยู่ในเรือนสหัชชะ เป็นเกษตร จะมีมิตรที่ดีนะคะ มาส่งเสริม ทำให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการนะคะ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือน ปุตตะเป็นเกษตร เล็งกับพุธศุกร์นะคะ ในเรือนลาภะมีโชคลาภจากบุตรบริวารนะคะ มีบุตรบริวารที่ดี ดวงคุณยังไม่ถึงคาดนะคะ อย่าเพิ่งคิดสั้น ต่อมานะคะ ราศีธนูค่ะ มีดาวอังคารเล็งลักนะคะ จะมีคนมาชอบนะคะ เป็นคนหน้าตาดีทีเดียวผมหยักโศกนะคะ คิ้วเข้มตาโต ทะมัดทะแมง บุคลิกคล่องแคล่วว่องไว ถ้ายังเป็นโสดอยู่ก็สละโสดได้เลยนะคะ หรือถ้ามีคู่ครองแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีหุ้นส่วนมาร่วมหุ้นการทำงานก็ได้นะคะ พระเกศทับลักษณ์ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ บุญหนุนนำ บุญที่ทำมาจะส่งเสริมนะคะ มีพุธกับศุกร์ในเรือนกรรมะ การงานโดดเด่นนะคะ ดาวพฤหัสบดีเป็นปทุมเกณฑ์ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงิน เป็นเกษตรในเรือนการเงิน มีเกณฑ์ได้เงินล้านนะคะ ได้เงินก้อนโต ราหูอยู่ในเรือนปุตตะ บริวารเนี่ยอาจจะทำความเดือดร้อนให้นะคะ ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องบริวารให้ดีๆค่ะ ราศีมังกรนะคะ ดาวเสาร์ยังคงทับลักษณ์อยู่นะคะ ให้ระวังเหตุที่เกิดจากกรรมเก่าเคราะห์กรรมนะคะ แล้วก็ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยไปอยู่อริ ให้ระวังเป็นมีศัตรูกับญาติพี่น้องนะคะ ดาวพุธเนี่ยไปอยู่ที่เรือนสุภะเป็นพุธเก้าพินทุบาทให้ระวังวาจาคำพูดการสื่อสารจะทำให้เดือดร้อนนะคะ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนสุภะร่วมคู่ธาตุกับดาวพุธก็ยังมีความสำเร็จมีความสุขจากงานที่ทำนะคะ ดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนกัมมะมีเกณฑ์มีชื่อเสียงโด่งดังจากการทำงานนะคะ พระราหูอยู่ในเรือนพันธุนะคะ ได้อัมพุเกณฑ์ มาจากเรือนการเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต มีเกณฑ์ได้บ้านรถยนต์ที่ดินมรดกนะคะ ส่วนดาวพฤหัสบดีนะคะ อยู่ในเรือนสหัชชะเป็นเกษตร จะมีมิตรที่ดีมาส่งเสริมดวงชะตานะคะทำให้มีความเจริญก้าวหน้านะคะ ราศีกุมค่ะ ดาวเสาร์อยู่เรือนวินาศนะคะ มีคนคิดร้ายอยู่ลับๆ แต่ทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะว่าเขามีความติดขัดบางอย่างถูกสต็อปเอาไว้ เขาจึงทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ มีพระเกศในเรือนลาภะ ช่วงนี้ถ้าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มีโชคลาภจะมีโชคลาภนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวโชคลาภเนี่ยนะคะ ก็มาอยู่ที่เรือนการเงินเป็นเกษตรอีก มีทั้งเงินจากการทำงานแล้วก็โชคลาภทีเดียวนะคะ ดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ในเรือนมรณะนะคะ ดาวพุธเนี่ยมาจากปุตตะบริวาร ดาวศุกร์เนี่ยมาจากพันธุ มีเกณฑ์ว่าญาติแล้วก็บริวารจะเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะคะ ดูแลกันให้ดีๆนะคะ ดาวอังคารอยู่ในเรือนปุตตะบริวารจะทำให้เดือดร้อน อาจจะเป็นเพราะว่าเขาป่วยหรือมีเรื่องเสียหายทำให้คุณต้องเสียเงิน แต่คุณก็มีเงินพอที่จะจ่ายนะคะ มีราหูเข้ามาในเรือนสหัชชะ จะมีมิตรนะคะ ต่างชาติเข้ามาเยอะแยะเลย มีอาทิตย์อยู่ในเรือนสุภะนะคะ จะมีความสำเร็จ มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ หรือได้รางวัล มี มีได้รับการยกย่องชมเชยจากสังคมค่ะ มาดูที่ราศีมีนนะคะ ดวงชะตาดีมาก ดาวพฤหัสบดีทับลัคน์เป็นเกษตร เล็งกับดาวพุธดาวศุกร์นะคะ ตอนนี้ทำอะไรก็มือขึ้นนะคะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการเรียนการงาน การเงินความรักเพอร์เฟกต์ ถ้ายังโสดอยู่ก็จะสละโสดมีคู่นะคะ มีสิทธิ์แต่งงานปุบปับเลย ถ้ามีแฟนอยู่แล้วความรักก็ดีมากนะคะ พระราหูล้วงทรัพย์นะคะ ต้องระวังมีคนมาโกง มาหลอกให้เล่นแชร์อะไรแล้วก็หายไปเนี่ย อย่าไปลงทุนเล่นแชร์กับใคร อย่าไปให้เงินใครง่ายๆ ให้ระมัดระวังนะคะ มฤตยูในเรือนสหัชชะ ญาติพี่น้องจะป่วยนะคะ อังคารในเรือนพันธุมีเกณฑ์ได้รถยนต์ใหม่นะคะ อาทิตย์นะคะในเรือนมรณะนะคะ อาทิตย์เนี่ยมาจากเรือนอริศัตรูของคุณจะมีอันเป็นไปนะคะ อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ พระเกศในเรือนกัมมะ ให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางในที่ทำงานแล้วจะดีนะคะ ดาวเสาร์ในเรือนลาภะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์นะคะ เอาละค่ะ ก็จบทั้ง สิบสอง ราศีแล้วนะคะ ใครที่สนใจเรียนโหราศาสตร์นะคะ อาจารย์สอนอยู่ใน ไลน์ โอ เอ ค่ะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า สอง หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า นะคะ อาจารย์จะรับเข้าไปเรียน ราคาเรียนทั้งหมด แปดศาสตร์ สองร้อยแปดสิบเก้า บาททั้งนั้น เท่านั้นนะคะ มีราศีจากไทย ราศีจากยูเรเนียนนะคะ เลขเจ็ดตัวเก้าฐาน เลขศาสตร์ ทักษะกาลโยค ไพ่ป๊อก ไพ่ยิปซี แปดศาสตร์นะคะ ในราคาแค่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วมีเอกสารเป็นไฟล์ตำราให้อีก สามสิบเอ็ด ไฟล์นะคะ คุ้มค่านะคะ ถูกที่สุดในประเทศไทย ไม่มีคุ้มไหนคุ้มกว่านี้อีกแล้วนะคะ เรียนย้อนหลังได้นะคะ ดูย้อนหลังได้ เรียนได้ตลอดชีวิตค่ะ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ อ่า แล้วก็มีตำราออกใหม่นะคะ แต่งกับอาจารย์ปรัชญาโหราจารย์หรืออาจารย์ปรัชญาหลงสมบูรณ์ชื่อพลังตัวเลขมหาเศรษฐี ติด bestseller ทั้งหมด อีบุ๊กและเล่มกระดาษเลยนะคะ เคยติดอันดับหนึ่งมาแล้วด้วย ตอนนี้ก็อยู่อันดับต้นๆนะคะ ขายดีตลอดนะคะ ใครสนใจซื้อได้ที่ ซี เอ็ด Book Center ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้และขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูช่องของอาจารย์นะคะ